โอ้ย งามครับพี่น้อง งามครับ ออนซอน ออนซอน จีงามๆ จีสวยๆ เจอแล้วอีกดอก สวยๆ พี่น้อง เกาะไข่ โอ้ งามพี่น้อง ดอกนี้งามว่ะ สวยๆ เลย โอ้ย เจออีกแล้ว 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 เจออีกแล้วพี่น้อง สวยๆ โอ้ย ดอกนี้ล่มวะ ล่มเลยดอกนี้พี่น้อง งาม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  พูด งามงาม โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง ใต้ใบไม้วะ สวยๆ คือเก่าล่ะ โอ้ งามว่ะ คือกินไปครึ่งหนึ่ง
ว้าย
สวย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 
ดอกงาม
เต็มมือยายเลยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
จีก็มี
พี่น้อง พี่น้อง อย่าปาก อย่าปาก เพิ่นสิเห็น เพิ่นสิเห็น สิหมานแท้ หมานแท้ นี่พี่น้อง งามแท้ งามแท้ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย งาม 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 เอา เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว เห็ดน้ำบาก น้ำหมากพี่น้อง หรือเห็ดแดง ดอกงามอยู่ โอ้ พ้ออีกดอกแล้วพี่น้อง โอ้ หลุด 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 โอ้ เอ้ย เห็ดแดง เห็ดแดงพี่น้อง ว้า พุ้น พุ้น จีงามๆ พี่น้อง อุ้ย หลุด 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 ใส่ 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 โอ้ ยายพ้อแล้ว ยายพ้อแล้ว ดอกงามเลย สองดอกงามๆ เลยพี่น้อง หนึ่ง สอง โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน โอ้ ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก โอ้ งาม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 พี่น้อง อุ้ย ดอกใหญ่ทำ ว้าย ดอกใหญ่ๆ เลย ดอกใหญ่ๆ สวยๆ เบิ่ง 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 โอ้ งามคัก งามคัก โอ้ย เห็ดไข่ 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 เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ อ่อนซ้อนพี่น้อง งามคัก โอ้ย ยาย ยาย เบิ่งดู ยาย ยาย เบิ่งดู
อ๋อ ตัว
สวย
ๆ ตาอยู่ไส
ป้า อุ้ย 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 มันเห็ดอีหยังอะน่ะ ป้า ดอกนี้ ดอกนี้ เห็ดถ่าน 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 สองดอกพี่น้อง บักงามเลย โคตรงามเลย โอ้ย อีกแล้ว อีกแล้วพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เห็ดถ่านใหญ่ คุณไหม งามคัก งามคักพี่น้อง โอ้ เห็ดไข่พี่น้อง จนสิเน่าไหม ว้าย ดอกนี้เน่าแล้วพี่น้อง เอาเป็นเสียซะนี่ ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ได้อยู่พี่น้อง งามอยู่ งามอยู่ ดอกนี้ได้อยู่ โอ้ เห็ดน้ำหมากเลยนี่ โอ้ เห็ดน้ำหมาก นั่น แดงงามแต่ว่า เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดง งามงามงามพี่น้อง ตึ๊บ โอ้ สวยๆ สวยๆ ครับ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง ดอกสวย ดอกสวย สองดอก งามงาม ใส่ยาย ไม่ อยู่เทิงโพนไหม ยายเราเห็นอยู่เทิงโพนพี่น้อง ว้าย สูงครับ โอ้โห โอ้ย อยู่เทิงโพนไหม งาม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  โอ้ย สวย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  จีเห็ดไค ดูงามตัวนี้ไหม นี่ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ ได้ ดอกใหญ่ตัวนี้แม่ โอ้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  แตกแล้วเนาะ โอ้ ดอกใหญ่พี่น้อง
ขาห้อยแมงกิน
ป๊าด จีงาม โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้อง อ่อนซ้อน โอ้ย ใส่ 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 เอา เอา มีอยู่ ยังมีอยู่ มีอยู่ แม่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว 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 งามคัก งามคัก เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สวยสวย เห็ดไข่ เห็ดไข่
นี่ค่ะ
โอ้ย
เห็ดแดง เห็ดแดงตัวนี้
สอง
นี่แม่น นี่แม่น นี่แม่น
สองเลยจ้ะ อุ้ย งะเลย หมุนเลย หมุน หมุน เอาอันนั้นก่อน อ้าย งามครับ อ๋อ เต็มตาแล้วเฮาบัดนี้ <laughs> ใหญ่
เห็ดแดงนี่
ใส่ใหญ่ดอกหนึ่ง โอ้โห พี่น้อง หัวตะขึ้นไหม หัวตะขึ้น พี่น้อง หัวตะขึ้น บ่เอา ยายเอามือมางัดเอา มือได้ขึ้นอุปุเลย <laughs> ตาฮักแกะ <laughs> อุ้ย อุปุเลยไหม นั่น นั่น สวยๆ เลยนะ โอ้ย งาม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  โอ้ย สัญญาเอิ้นแม่นพี่น้อง นั่น นั่นล่ะ สันเล่าเอิ้น <laughs> สันเล่าเอิ้นแล้วแม่นโลด <laughs> งาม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  เอา ใส่ตา ใส่ตา เห็นหยังได้นี่ ให้มาเลย ให้มาเลย ออกไงอยู่เนาะ สวยตัวนี้ไหม โอ้ สวยๆ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ งามงามงาม ใส่ตา ใส่ตา โอ้ย กินนี่ก่อนยาย กินนี่ก่อน กินนี่ก่อน งาม หาเก็บเห็ดพี่น้อง ยายแหม่ม ได้สองตาแล้วมื้อนี้ ยายแหม่ม มันๆ เอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้ย สีงามๆ นะ งามงามงามครับ มาเบิ่งกะต่าน้อยยายแหม่ม โอเคอยู่พี่น้อง ยกสอง กะต่าหนึ่งนี่เห็ดปวกพี่น้อง รอบแรกนี่เห็ดปวก นี่กะต่าน้อย สิกลับแล้วล่ะพี่น้อง มันๆ โอ้ สวยแท้ว่ะ จีงามๆ เลยยาย โอ้ จีงามเลย นี่ลุกขึ้นมาเลยพี่น้อง ไปเบิ่งจีนี่บัดนี้ แม่ สองจีปะ บ่ไกลกันวะ นี่งามคัก
กำลังออก
กำลังซ่อน กำลังขึ้นพี่น้อง อุ้ย งาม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  โอ้ย จีสวยๆ อีกแล้วแม่ ยาย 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 จีงามๆ เลย ดอกจูม ดอกจูม
โอ้ย
ขาหัก โอ้ย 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 พ้ออีกแล้วพี่น้อง หลาย หลาย หลาย
อันนั้นไม่ใช่
งาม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  สวยสวย สามจี
น่ากิน น่ากิน
กำลังโผล่ดินพี่น้อง โอ้ เสียงรถไถพี่น้อง ว้าย เบิ่งเนี่ย จีอะไรงามมากเลย จีสวยๆ เลย โอ้ย งามงามงาม
จ้ะ
โอ้ คือไฮ่ตะเปาะเลยพี่น้อง <laughs> เห็ดไข่ไป กี่เห็ดไข่ไป โอ้ย อยู่ใต้ดินนะพี่น้อง
กำลังขึ้นเนาะ
กำลังขึ้นงามๆ เลย
หัวตะออก
เออ หัวตะออกพี่น้อง คือเป็นตะพอเดี๋ยววะ ว่าเป็นจีก็กล้าหลายแต่ว่า โอ้ย จีเลยพี่น้อง ปานเห็ดตะเพาะ เอ้ย จีเห็ดไข่กำลังขึ้นนะ งามๆ เอา เสตา เสตา เบิ่งได้พี่น้อง จีนะ โอ้ย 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 พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ถ่ายเลย ถ่ายเลย เอาเลย เอาเลย
บนไหนดอก สองดอก
ถือไว้ ถือไว้ โอ้ย งามมากแต่ว่า งามอีกแล้ว งามอีกแล้ว
สองดอกเด้อ
งามอีกแล้ว ไป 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 เอ้ย เต็มเลย เต็มเลย เต็ม เอาพี่น้อง ก็สิกลับบ้านแล้ว ที่มาพ้อเห็ดแดงอีกอยู่ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้ ดอกไง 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 มา โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง งามๆ เห็ดน้ำหมาก โอ้ย เบิ่งยายแหม่มได้พี่น้อง เต็มอีก เห็ดกอไข่พี่น้องเอ้ย หมานคักหมานแน่มื้อนี้ หมานๆ ยายแหม่ม คุณพี่น้อง พี่น้อง กลับแล้ว พอแล้วมื้อนี้ เต็มตาแล้วพุ่น ยายหิ้วไป <laughs> เต็มตาเลยยายแหม่ม หมานๆ